สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัด หมู ผัดเผ็ดหมูค่ะ ผัดเผ็ดหมูชิ้นนะคะ เพราะว่าแถวแถวบ้านย่าพรก็จะขายเป็นชิ้นๆย่าพรก็เอา เปิดเตาก่อนค่ะ เปิดกระทะนะคะ เอาน้ำมันใส่ไปแล้วค่ะ แล้วใส่พริกแกงค่ะ ใส่พริกแกงสองช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราก็ผัดพริกให้หอมๆก่อนนะคะ ผัดเผ็ดหมูค่ะ เราก็คน ให้พริกหอมๆก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นแล้วค่ะ ได้กลิ่นหอมแล้ว ใส่น้ำลงไปหน่อยค่ะ เราก็เอาหมูใส่นะคะ หมูเขาก็ต้องมีเนื้อขาวเนื้อแดงค่ะ เขาจะหั่นเป็นชิ้นๆไว้ อายพรก็ซื้อมา ซื้อมาล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ เอามาผัดนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเข้าบ้านลืมลืมปิดหน้าต่าง เราก็ผัดให้หมูสุกค่ะ ใส่น้ำเยอะหน่อยหนึ่งเพราะว่าหมูเนี่ยมันมีทั้ง หนังด้วย เนื้อแดงด้วยเนื้อขาวด้วย เพื่อจะให้มันให้นิ่มๆนะคะ นี่ยายพรก็ใส่กระชายก่อนนะคะ กระชายกระชายจะได้นิ่มๆ ใส่กระชายลงไปผัดเลยค่ะ ยายพรก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ ผัดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เพราะเรายังไม่เติมเยอะหรอกค่ะ เพราะว่า พริกแกงต้องมีเกลืออยู่แล้ว ชิมอีกทีหนึ่ง เค็มได้แล้วค่ะ เดี๋ยวใส่หวานตัดหวานอีกหน่อยนึง แล้วพอก็ใส่ลูกโดดลงไปนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงกับพริกแดงจินดาหั่นค่ะ พริกจะได้ สุกนะคะ แล้วเวลาเราเอาไปทานกับข้าวนี่เราก็จะได้ทานพริกไปด้วย ชิมใหม่ค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพรก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ กับ พริกไทยอ่อนค่ะ วันนี้ผัด ผัดเผ็ดนะคะ หมูผัดเผ็ดของย่าพรใส่ ใบยี่หร่านะคะ ย่าพรก็ใส่ใบยี่หร่าค่ะ เดี๋ยวเราก็ผัดให้ใบยี่หร่าสลดก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดเตาค่ะ ตักขึ้นค่ะ นี่ค่ะ หมูผัดเผ็ดของย่าพรใส่ใบยี่หร่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ